สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกชพร อุ้ยลี ครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลวังขอนขว้าง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี วันนี้จะมานำเสนอผลงาน Best Practice ในชื่อผลงานเรื่อง นิทานส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านของเด็กปฐมวัยค่ะ
เดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 ไป 1 สัปดาห์มี 7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสบดีสีส้ม 6 วันศุกร์สีฟ้า 7 วันเสาร์สีม่วง วันนี้วันอังคารต้องหยิบสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีชมพู สีชมพูวันอังคาร ไปหยิบเลยค่ะลูกเรื่องนิทานนะคะ เด็กชายกันนภัสแสงผู้ เรื่องนิทานเรื่อง กระต่ายขายแครอทกระต่ายขายแคร เด็กชายกันนภัสทองนาคเรื่องนิทานเรื่อง กระจงโป่งโก้งกระจงโป่งโก้ง เด็กชายกิติศักดิ์พงษ์ราชเรื่องนิทานเรื่องผีน้อยไปโรงเรียนผีน้อยไปโรงเรียน เด็กหญิงการมณีสอนเพียรเรื่องนิทานเรื่องเข้ให้เข้หวงมาค่ะ อาริสานวลศรีดาเรื่องนิทานเรื่องหยอดกระปุกทุกวันนะหยอดกระปุกทุกวันนะ เด็กชายณภัสปานสะอาดเรื่องนิทานเรื่องเจ้าหญิงลูลูช่วยมังกรเจ้าหญิงลูลูช่วยมังกร แตง โมรู้ค่ะ โชกุน เด็กชายเศรษฐวุฒิแสวงหา เรื่องนิทานเรื่อง ลูกปลาหายไปไหน ลูกปลาหายไปไหนทำไมวันนี้ไม่เอาโมโหแล้วนะล่ะ
ไม่นี่เอาปลาหน่อย
อยากเปลี่ยนบ้างนะคะ ดีมาก ต้องเปลี่ยนบ้างลูก สตรอเบอรี่มาค่ะ
เอามาหมดแล้วนะไปเมื่อวานแล้ว 2-3 วัน
ไปแล้วเมื่อวานแล้ว 2-3 วันเลยเปลี่ยนเรื่องใหม่ใช่ไหมลูก มาแพนหน้า เด็กหญิงปัทมานันท์สาลีทอง เรื่องนิทานเรื่อง โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ เด็กชายพนันทรขาวน้อย เรื่องนิทานเรื่อง กระต่ายน้อยอยากกลับแล้ว กระต่ายน้อยอยากกลับแล้ว องุ่นมาค่ะ เด็กหญิงพัชริพรศรีสมุทร เรื่องนิทานเรื่อง โถน้ำผึ้งของหมีน้อย โถน้ำผึ้งของหมีน้อย เมื่อวานใครเอาเรื่องนี้ไปลูก แพตตี้ใช่ไหมคะ
ไอ
น้องไอซ์วาดหน้าตัวเอง นี่น้องไอซ์วาดหน้าตัวเอง โอเค จบกระบวนการเลือกนิทาน เดี๋ยวเราจะพักเข้าห้องน้ำและก็จะ เล่นอ่านหนังสือกลุ่มใหญ่นะคะ วันนี้สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรลูก เพื่อนอาเซียนอะไร อาเซียนเพื่อนรัก อาเซียนเพื่อนรักนะคะ โอเคค่ะ อันนี้พัฒนาการที่ไม่ต้อง ประเมิน DSPM ชัดเจนเลยนะคะ เราเห็นเลยว่าเด็กมีการต่อรูปร่างรูปทรง อันนี้น้องภูมิก็ต่อบ้าน
เอาอันนั้นมาหรอ
ไดโนเสาร์หรือออกทำไมล่ะลูก หนูต้องไปรีวิวไม่ใช่เหรอ การต้องไปรีวิวไม่ใช่เหรอลูก
ช่างบ้านอยู่
อันนี้ใส่ตัวเลข เมษาเอาใส่เข้าที่เดิมด้วยนะลูกนะ เรียงเข้าไปสิ 1 2 3 4
เนี่ยเต่าไหนเรียกว่าเต่าเลย
ครับ
จะไปเดี๋ยวจะเปิดให้ เอาน้องอื้อ น้องอื้อเร็ว น้องจะเล่นน้ำ
หมู่บ้าน บทบาทสมมุติ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้เขาอยากเล่นอยากรู้อยากอ่านนิทาน อ่านนิทานเรื่องอะไรครับ
การตัว
เรื่องอะไรครับออโต้ไหนนั่งลงลูกไม่เห็นหน้า
และตุ๊กตา
ครับออโต้ครับ นั่งลงลูกนิทานเรื่องอะไรกอดเหรอ กอดโอเคครับ สังเกตว่าเล่นเป็นชุดๆแล้วเขาก็เก็บขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นการเสริมสร้างทักษะที่เขาจะต้องช่วยเหลือในการเล่นแล้วเก็บของ โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ
เอาฟอหนูเล่นอันนี้
วาดอะไรมาคะ
วงกลม
วงกลมใครคะเนี่ย วงกลมทำอะไรคะ
เลิกเรียนแล้ว
อันนี้อะไรคะรักแม่
รักแม่
นี่รักแม่ รักใครเนี่ยคนเนี้ย
รักแม่ อันนี้มีพ่อด้วยแต่คนนี้ไม่มีพ่อคนพ่อไปทำงาน
รักแม่ มีพ่อด้วย คุณพ่อไปทำงานแล้วอันนี้ใครคะเนี่ย
มีพ่อพ่อไม่ไปทำงาน
แล้วหนูทำอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีแม่
แล้วอันนี้หนูวาดใครคะ
ว่าอันนี้คือพ่อนี่คือแม่นี่คือปิม
โอเค เยี่ยมเลย น้องฟิล์มเก่งไหมคะลูก
เก่ง
น้องฟิล์มชอบโรงเรียนไหมคะ
มา
ดีไหม
ดี
คุณครูพรใจดีไหมคะ
ใจดีไหน
โอเค
เรียกทำไม
เดี๋ยวทำอย่างอื่นนะคะ เก่งมากค่ะลูกประเมินพัฒนา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิง
เด็กหญิงชานิดาลุงโต
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
เล่นบล็อก
หนูมารีวิวการเล่นบล็อก ลูก รีวิวเลยค่ะลูก หนูต่อเป็นอะไรคะ
หนูตาเป็นบ้าน
ต่อเป็นบ้าน เล่นให้เพื่อนดูค่ะ คำถาม
แม่ยี
ปิม
เล่นกับใครมาคะ
เล่นกับใครมาคะ
เล่นกับแพตตี้
เล่นกับแพตตี้ แล้วใครอีกคะ
เล่นกับ แม่สา
โอเค ความจำยังได้ เล่นกับแพตตี้และเมษาตอบได้นะคะ
จี
อาชีถามว่าอะไรคะ
เล่นกับจามาครับ
เอาถามแล้วเมื่อกี้นี้
อาเป็นผับแล้ว
ออมสินถามค่ะลูก
สนุกไหมครับ
สนุกไหมคะ
สนุก
ค่ะ
กา
อันนี้เขาบอกเขาตอบเป็นบ้าน คำถามเกี่ยวกับบ้าน ภูมิถาม
มีประตู
บ้านมีประตู ภูมิถาม
ว่ามีประตูไหม
บ้านมีประตูไหม กำลังทำประตูพอดีเลย
มี
โอชิเล่นช่างลิงใช่ไหมคะ ด้านไหนที่หนักกว่าลูกโอชิ
ด้านนี้ดักกว่า
เพราะอะไรคะ ทำไมถึงหนักกว่า
เจ๊จัดเยอะ
ศีรษะเยอะ เยอะ เยอะกว่ามันก็ต้องหนักกว่าใช่ไหมคะ ชี้ไปเล่นกับใครมาคะลูก
เล่นกับเจ
เล่นกับ J E F จำได้นะคะ อันนี้รู้แยกจำนวนหนักมากน้อยได้นะคะ สนุกไหมคะลูก
สนุก
เมื่อกี้มีคนถามมาแล้วคำนี้นะคะ นอกจากเขาเล่นลิงแล้วเล่นอะไรอีกคะลูก เล่นรถด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะลูก
อาซี
อาชีพในฝัน
อาซี
น้องปริมอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอ
คุณหมอทำอะไรคะ
รักษาคนไข้
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงพยาบาล
ออมสินอยากเป็นอะไรคะลูก
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารทหารอยู่ที่ไหนคะ
ที่อยากเป็นทหาร
ทหารเขาทำอะไรลูก
ยิงปืน
ยิงปืนภูมิอยากเป็นอะไรลูก
หนูอยากเป็นคนตำรวจ
อยากเป็นตำรวจตำรวจไปจับใครคะ
ก็เกิดจากลำแสง แห่งดวงอาทิตย์ โดนละอองไอน้ำในนภา ก็เกิดหักเห ให้เกิดเป็นขอบฟ้า
ตามจังหวะเพลงนี่จังหวะเพลงเป็นยังไง
กลายเป็นรุ้งขึ้นมาเป็นสี
เออ อ้าวกลางกลางเมษา เม มีลูกมีหลานจะตั้งชื่อ อ้าวล่างอีกรอบนึง ไปยืนนู่นลูกยืนตรงนู้นค่ะลูก กระโดดกระโดดสองขาจ้ำนะคะ1 2 3กระโดดเลยลูกอึ๊บโอเคน้องพิมพ์กระโดด อึ๊บ <laughs> เอาใหม่สองขาสิ โอเค น้องพิมพ์ อึ๊บโอเคเมษามาค่ะลูกเมษามาค่ะ1 2เมษา1 2 9ก็ได้เออได้นี่เยี่ยมกระโดดไปค่ะ
กระโดดไม่ถึง
กระโดดหน้าไปลูกกระโดดเดินหน้า
กระโดดหน้าไม่แต่
อึ๊บโอเค ไปค่ะลูกเอาอีกขาหนึ่งไป
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของพัฒนาการรอบด้านของเด็กปฐมวัยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลวังขอนขว้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์สังคมสติปัญญา ล้วนมาจากต้นทางของการใช้ภาษาสื่อสารความเข้าใจภาษานะคะ ด้วยความขอบคุณจากครูกชพรอุ้ยลี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลวังขอนขว้าง ขอบพระคุณค่ะ